It's the motherfucking D O Double G.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ อ้ายMchannel เลยนะคะ วันนี้ อ้ายMchannel จะพามาทำป๊อปคอร์นช็อกโกแลตนะคะ เราจะมาดูว่าวันนี้เราจะกินได้ไหมนะคะวู้ฮู้เฮ้ย เฮ้ยไงดิฉันแต่งตัวสวยนะคะทุกคนฮะมาอย่างนี้เรามาทำดูดีกว่านะคนนะ มาเลยมาเลยมาอีหนูเข้ามาใกล้ๆลูก เราก็ต้องมาใส่น้ำมันก่อนนะคะ เราก็จะใส่ป๊อปคอร์นเข้าไปข้างในนะคะ หรือง่ายๆก็
เธอลองใส่แบบธรรมดาธรรมดาได้ไหม
ธรรมดาเลยเหรอคะ
เอาแบบไม่พิเศษอะ
มันพิเศษไม่ได้ต้องใส่ไข่ด้วยนะ
ทำได้ไหม ทำไม่ได้
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่นะคะ
<laughs>
ไป
จะได้กินไหมเนี่ย โอ้ย
นี่นะคะป๊อปคอร์นของ อ้ายMchannel นะคะ จะใส่ช็อกโกแลตนะคะ
เธอยังไม่แก่เลยค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้แกะเลยนะคะทุกคน
เธอยังไม่ได้แกะ
<laughs> ว่าแล้วทำไมบีบไม่ออก
<laughs> ขอลีลาค่ะ ขอลีลา
โอ้ยหนูไม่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  ทุกคน ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะมาเลยนะคะ
ใครอยากจะถ่าย
อัดวิดีโอก็มาเลยนะคะเราไม่คิดอะไรมากนะคะ
Okay.
รูปละสิบบาทนะคะวิดีโอยี่สิบ
<laughs>
แต่ไม่อยากเอาซีดีมานะตบตายเลยนะกูบอกให้ ต้องเป็นผู้ชายเสิร์ชนะ ป๊อปคอร์นช็อกโกแลตนะคะคนเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
เธอ
เฮ้ยเฮ้ยเธอ
เธอ
วิ
เธอปิดสิ
วิ
เธอ
วิ วิ
เธอเอาไฟลง เธอเอาไฟลง เธอ เธอ เธอ
โอ้ยฟังเสียงดิเธอฟังเสียง มันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บมากเลยอะ
เดี๋ยวนะเธอ มันคืออะไรเธอ
เธอได้ได้ได้ยินไหมได้ยินไหมโอ้ยบูบ้าบูบ้ามากเลย โอ้
เธอ
โหเธอ
เธอเป็นผู้หญิงอยู่ตอนนี้
เฮ้ยฉันฉันฉันตื่นเต้นฉันตื่นเต้นมากเลยนะเธอนะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมัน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 เดี๋ยวเปิดนะ
เอ็มเปิดก่อน
มาดูกันโอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมันยิงเดือดเดือดเดือดดูดิ
เอ็มปิดปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน
เฮ้ย
ปิดไฟก่อน
เฮ้ย
อ้าย
โอ้ย โอ้เธอ
เธอจุ อืมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปกินได้ไหมอะ ไปกินโชว์
นี่นะคะทุกคนค่ะวันนี้ อ้ายMchannel มาทำป๊อปคอร์นช็อกโกแลตนะครับดูนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
อ่ะ กินค่ะ กิน
อืม แซ่บมากเลยนะหนูนะเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะคะอืม้
โอ ช็อกโกแลตเลยเธอ
โอ้ช็อกโกแลตนะคะทุกคนค่ะดูสิคะเนี่ยเธอ
เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันจะคีบป๊อปคอร์นช็อกโกแลตเอาไปให้แม่กิน
เธอกล้าให้แม่กินด้วยเหรอ
ใช่เคยดูซิแม่แม่จะบอกว่าอร่อยไหมแต่ฉันว่านะ
อ่า อร่อยแน่
ฉันว่าต้องบอกว่าอร่อยแน่เฮ้ยวันนี้อร่อยจริงๆเลยป๊อปคอร์นของเรานะ
ไอ้ที่ดำๆนั่นคือช็อกโกแลต
อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ
จ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมนะไม่ไหมอันนี้มันเป็นช็อกโกแลตนะ
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้เลยค่ะทุกคน
ดูสิอันนี้ไม่ไหม้ค่ะ
อ่า นี่นะคะ นี่คือที่คุณเขาจัดแจงไว้เรียบร้อยนะคะ อันนั้นราดด้วยช็อกโกแลต <laughs> เธอรอฉันด้วย
เร็วสิคุณแม่คุณแม่คะอะไรคะลูกมาชิมช็อกโกแลตเร็วๆเธอดิเป็ดจะมันจะมันช้าจังเลยช็อกโกแลตมาเลยค่ะเป็นไงคะคุณแม่คะ
อร่อยมาก
ว้า
อร่อย
วอร่อยมากเลยค่ะชิมอีกนะคะคุณแม่บอกว่าอร่อยนะคะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ อ้ายMchannel นะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะจุ๊บจุ๊บ
ถ้ากดไลค์กดแชร์เยอะๆจะเอาน้องเอ็มคนนี้มาอีกค่ะ
บ๊ายบายค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ